สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปกินซีฟู้ดที่เมืองดานังกันค่ะ เผากันนะ
え
เผา
え
เผานั่นนี่กัน
青。
เราสั่งเป็นข้าวผัดมาด้วยนะคะ เป็นข้าวผัดทะเล อันนี้ก็คือเป็นไซส์ปกติของเขา ซึ่งมันค่อนข้างใหญ่มากๆ กินสองคนไม่แบบคืออิ่มได้เลยอ่ะ นี่คือกุ้งครึ่งกิโลของเรานะคะ อุ้ยทุกคนเยอะมาก ตอนแรกอ่ะจะสั่งเป็นโลนึง แต่พอแบบเขาบอกว่าเขาแนะนำบอกว่าถ้าเกิดว่าโลนึงอ่ะมันเยอะมากๆ ก็เลยแบบให้สั่งเป็นครึ่งโลแล้วก็แบบสั่งอันอื่นด้วยอะไรเงี้ย แต่หนูกินแค่กุ้งอย่างเดียวก็เลยแบบได้มาคือเยอะได้หลายตัวมากๆอ่ะ กุ้งคุณนุ่มเด้งสู้มาก คิดถึงน้ำจิ้มซีฟู้ดที่บ้านเราเลยอะน้ำจิ้มไม่ค่อยแซ่บเท่าไหร่นะทุกคน ถ้าเกิดว่ามากินที่นี่ก็ต้องแบบเตรียมน้ำจิ้มซีฟู้ดมาจากไทยด้วย
Nuchimaru。
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปกินซีฟู้ดที่เมืองดานังกันค่ะ เนื่องจากว่า เราไปดูรีวิวของหลายๆคนเนาะที่มาดานังแล้วก็ไปกินซีฟู้ดแล้วเขาบอกว่าซีฟู้ดที่ดานังเนี่ยเขาเลื่องชื่อมากๆ เพราะว่า สด อร่อยนะคะ แล้วก็ราคาถูก แต่ตอนนี้กำลังหา location กำลังจะไปเนาะก็เดี๋ยวกำลังจะไปรีวิวอาหารซีฟู้ดที่ดานังกันค่ะ นี่เรามาถึงร้านที่เรา หาใน Google แล้วทุกคน แล้วก็คนเยอะมากๆนะคะ เห็นว่ารีวิวดีมากๆเลย งั้นเดี๋ยวเราไปกินร้านนี้กัน โอ้โห ทุกคนซื้อ ว้าวทุกคนดู มีเป็นกุ้งอย่างเงี้ยเลยอ่ะ ปูก็มี ตัวใหญ่มาก เดี๋ยวนะ นี่มันคือราคา อ๋อ ต่อกิโล แพงอยู่นะเอาดีๆ เราสั่งเป็นกุ้งเผาไปนะคะทุกคน เดี๋ยวมาดู ลืมไปว่า ถ้าเกิดมากินซีฟู้ดที่เวียดนามเขาไม่มีน้ำจิ้มซีฟู้ดให้เรานี่หว่า ทำไงดีวะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองกินแบบเวียดนามสไตล์แล้วกันนะคะ สั่งกุ้งไปจริงๆโลนึง เป็นกุ้งตัวเล็กอะนะคะ ไม่ใช่กุ้งตัวใหญ่ที่แบบเห็นเมื่อกี้เนาะ เราสั่งไปนะคะ ก็คือครึ่งโลจะอยู่ที่ 350,000 300,000เท่าไหร่วะ 300,000 375,000 ดองนะคะ
あ、これか。
ก็คือถ้าตีเป็นเงินไทยเท่าไหร่วะ เราแปลงเป็นเงินไทยให้เรียบร้อยแล้ว ก็คือจะอยู่ที่ประมาณ500กว่าบาท550กว่าบาทนะคะ เดี๋ยวมาลองกินซีฟู้ดที่ดานังกันค่ะทุกคน จริงๆชอบความเวียดนามก็คือ ไม่ว่าคุณจะไปที่ไหนนะ ถ้าแบตโทรศัพท์หมดอย่างเงี้ย สามารถชาร์จได้เลย มีทุกที่จริงๆ โอ้ยดีอ่ะ สะดวกมาก ชอบชอบชอบ เราสั่งเป็นข้าวผัดมาด้วยนะคะ เป็นข้าวผัดทะเล อันนี้ก็คือเป็นไซส์ปกติของเขา ซึ่งมันค่อนข้างใหญ่มากๆ กินสองคนไม่น่า แบบคืออิ่มได้เลยอ่ะ คือสั่งแค่ข้าวผัดก็คืออิ่มเลยอะค่ะ เดี๋ยวเรามากินกันเลย
高いな。まあ、多いけど。
タイはいくらなのもし大きいの。大きいサイズなの。
タイ120バーツだった。
うん。
120円。
でもタイがいっぱいあるんだからね、カニと。うん、でも美味しい。
で Thank you.
本当だ、多いな。นี่คือกุ้งครึ่งกิโลของเรานะคะ อุ้ยทุกคนเยอะมาก ตอนแรกอ่ะจะสั่งเป็นโลนึง แต่พอแบบเขาบอกว่าเขาแนะนำบอกว่าถ้าเกิดว่าโลนึงอ่ะมันเยอะมากๆ ก็เลยแบบให้สั่งเป็นครึ่งโลแล้วก็แบบสั่งอันอื่นด้วยอะไรเงี้ย แต่หนูกินแค่กุ้งอย่างเดียวก็เลยแบบได้มาคือเยอะได้หลายตัวมากๆอ่ะ ขอนับแบบนึง 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 13ตัวค่ะ ทุกคน อันนี้คือซอสกินกับ ตัวกุ้งนะคะ มันจะอร่อยไหมอ่ะ <laughs> นี่ กุ้งตัวใหญ่มาก ขอใช้มือนะคะ นี่ทุกคนน่ากินมาก กุ้งคุณนุ่มเด้งสู้มาก คิดถึงน้ำจิ้มซีฟู้ดที่บ้านเราเลยอะ น้ำจิ้มไม่ค่อยแซ่บเท่าไหร่นะทุกคน ถ้าเกิดว่ามากินที่นี่ก็ต้องแบบเตรียมน้ำจิ้มซีฟู้ดมาจากไทยด้วย จริงๆไม่ต้องใส่น้ำจิ้มก็อร่อยนะ
本当。
何が味や。
อ่ะดูเยอะอ่ะสิ
うわ。
มันคือรสชาติกุ้งแหละแต่ว่าหนูรู้สึกว่ามันมีรสชาติกว่าที่ไทยอ่ะ
ない。
ทุกคนกินเรียบร้อยแล้วอิ่มมาก ไม่ได้ยังอิ่มแบบ ปกตินะคะก็คือแบบ เรารู้สึกว่ากินกุ้งอย่างเดียวแล้วน้ำจิ้มมันไม่ค่อยแซ่บก็เลยแบบเดี๋ยวเอากลับไปกินที่โรงแรมแล้วก็กินกับมาม่าที่มันเผ็ดๆดีกว่ามันจะได้แบบมีรสชาติขึ้นแต่จริงๆคือจะบอกว่ากุ้งอ่ะมันค่อนข้างนุ่มแล้วมันก็เด้งมากๆและอร่อยจริงเอาจริงๆคือไม่ต้องจิ้มมันก็อร่อยแหละมันมีรสชาติอยู่ในตัวของมันอยู่แล้วนะคะ ก็นั่นแหละค่ะทุกคนคลิปนี้ก็ ขอโทษด้วยที่ตอนกินเราไม่ได้คุยอะไรกับทุกคนเลยเพราะว่ากินอย่างเดียวนะคะก็นั่นแหละค่ะคลิปนี้ก็พามาดู ซีฟู้ดที่ดานังนะคะเอาจริงๆลืมบอกว่าเมื่อกี้ที่เราไปกินกันนะคะรวมทั้งตัว อาหารต่างๆเนาะทั้งแบบข้าวผัดแล้วก็มีเครื่องดื่มด้วยรวมแล้วนะคะทั้งกุ้งด้วยแล้วนะคะก็ทั้งหมด 532,000 ดองนะคะก็ถือว่า ราคาก็โอเคอยู่นะแต่ถามว่าซีฟู้ดแบบราคาแพงไหมก็มันก็ไม่ได้แบบแพงขนาดนั้นทุกคนแต่ที่นี้ก็คือแบบสดสดด้วยเพราะว่าอยู่ใกล้ๆกับ ชายหาดด้วยล่ะค่ะก็ทุกคนวันนี้คลิปนี้ก็มา ให้ดูแบบประมาณนี้แล้วกันนะคะมาในรูปแบบของการแบบมาชิลๆนั่งเล่นเป็นเพื่อนมารีวิวอาหารซีฟู้ดของที่ดานังกันค่ะก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้นุชด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวต่อไปเรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะในคลิปหน้าค่ะถ้างั้นขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย
Nuchimaru。